อ่าสวัสดีจ้าทุกคน พบกันอีกแล้ว นี่นี่นี่ทุกคน เกม Sakura School Simulator อัปเดตอีกแล้วนะ โอ้โห ไม่ได้อัปเดตทั้งปีเลย นานมาก อ่ะ ไปดูซิ มีอ่าเกมอัปเดตมาใหม่นี่มีอะไรบ้าง อ่ะ ไปดูนะ นี่แน่ มีตัวอะไรมา อ่ะดูซิเสื้อผ้ามาใหม่ ทุกคนเห็นทุกคนเขาเอออยากได้ใช่ไหมเออดูซินี่เออผู้หญิงนะเออชุดผู้หญิงนี่มันจะมีชุดจีนแล้วก็ชุดนี้ด้วย ชุดนี้เอาไปทำอะไรเนี่ย เอาไปทำละคร หนังผีได้นะ แล้วก็ชุดนี้ด้วย ชุดนี้ใส่อยู่ในบ้านแล้วก็ไปเที่ยวตลาดนัดไอประมาณนี้ แล้วก็ชุดนี้คล้ายๆเอ่อ ชุดเมื่อกี้เนี่ยเออนี่ชุดนี้ก็อีกแบบหนึ่งชุดนี้ก็อีกแบบหนึ่งก็น่ารักอีกแบบหนึ่งนะอ่าแล้วก็ชุดนี้อืมแล้วก็ชุดนี้เป็นชุดจีนเออนี่เออนี่ก็ชุดจีนอันนี้เหมือนนางนางนางลมมาเออนะนี่คือชุดจีนนะอ่าอ่าก็ไม่มีอ่ะ อ่าก็ชอบทุกคนชอบชุดไหนอ่ะดูสิหนึ่งสอง สามสี่ห้าห้านะไปดูผู้ชายมั่งสิ เดี๋ยวเอาเอาเอาชุดนี้ดีกว่าเอาไปดูผู้ชายอ่าผู้ชายมีกี่กี่ชุดหนึ่ง อ่าสองอ่านับใหม่หนึ่ง สองสาม สี่ห้า มีห้านะหก อ่ะมีหกเหรอ อ่ะหนึ่ง สองสามสี่ห้าหก มีหกทุกคนมีหกนะแล้วก็เดี๋ยวเราไม่เอาทรงผมแบบนี้ มันดูมัน มันลบสายตาเออเดี๋ยวเอาทรงผมใหม่ดีกว่าเอาทรงผมใหม่ดีกว่าเออนี่ดีกว่า อันนี้ไม่เหมือนทรงผมจีนเลยถ้า อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว ถ้าคนจีนเขา นี่เกาหลีหน่อยเอออันนี้หน่อยนะชอบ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  นี่ผู้หญิงก็เอาทรงผมนี้ อ่ะนี่ ไปตอนนี้เราเข้าไปในเกมไปดูซิ อ่ะมาแล้วอ่ะ มาแล้วอือหืออ่ะไปดูซิมีอะไรอีกเดี๋ยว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 ไปเอาไอ้เลือก ลูกก่อนนะ เดี๋ยวเดี๋ยวอ้าวนี่ทุกคนทุกคนอ่าจำได้ไหมที่อ่า อ่าที่เราคอยมาตั้งนานนะเออที่อยากได้ปากแบบนี้เออที่เห็นฟันแล้วก็แบบนี้ด้วยแล้วก็ สายตาเป็นผีอย่างนี้เนี่ยเออกดอ่า โอ้โหน่ากลัวจะบันเลยทุกคน ทุกคนดูสิเราเอาไปทำละคร เออผีได้นะอุ้ยน่ากลัวมากเลยอะ อะไรเนี่ย เอาลิ้นออกมาทำไมเนี่ย เอานี่เห็นไหมอุ้ยเหมือนเลยทุกคนเหมือนไหม นี่นี่ถ้าใส่ดวงตาอย่างนี้ด้วยก็สุดยอดอ่ะอุ้ยเอาไปทำละครผีอะ ดูดูสิโอ้ยน่ากลัวจะหมัดเลยทุกคนดู ดูสิโอ้เอาไปทำละครผีอะดูสิโอ้ยน่ากลัวเลย อ่ะตอนนี้เราเอามาเป็น หน้าเดิมก่อน แบบนี้ก็ตกใจสิจ้ะ อ่ะ อ่า original อ่ะอันนี้ก็ original นี่ก็ original อ่ะ เสร็จแล้วก็ เราก็ไปกลับไปดู ไปดูตัวลูกสิ อืมอ่ะไปดูลูกก่อน ไปดูลูกผู้ชาย อ่ะอ่ะลูกผู้ชายไปดูซิมีชุดอะไรบ้างอ่ะเอาลูกผู้ชายไป ไปหาคุณแม่ดีกว่าคุณแม่คุณแม่รออยู่นี่เหรอ อ่ะ ไปดูซิ อ่ะเข้าไปนี่ อืมไปดูซิชุดนี้อ่ะเข้าตู้ก่อนอ่ะกดตรงนี้ เปิดซินี่ไงอ่ะอันนี้ไม่ใช่ เอออันนี้ก็ไม่ใช่เออ ก็มีแค่สามชุดใช่ไหมนี่หนึ่งสองเอ่อมีแค่สองชุดอ่ะเอออ่ะมีแค่สองชุดเหรอ นี่หนึ่งสอง เออสองชุดเองเหรอ อ่ะ สองชุดเอง อ่ะลูกผู้หญิงก็เหมือนกันใช่ไหม อ่ะไปเอาลูกผู้หญิงสิ โอ้ลูกผู้หญิงเดินเกือบถึงบ้านแล้วเนี่ย เดินมาหาลูกผู้ชาย อ่ะอันนี้บ้านผู้ชายนี่หว่า บ้านผู้หญิงสิ บ้านผู้หญิงไหนนี่ อ่ะไปดูซิไปเปลี่ยนเสื้อผ้าซะ อืม อ่ะเข้าไปเลยอ่ะไปเปลี่ยนชุดสิ อืมอ่ะชุดนี้ดีกว่า โอ้ย เป็นไงบ้างทุกคน อ่ะเอาลูกผู้ชายเดินดีกว่า ลูกผู้หญิงจะเขาจะเดินตามลูกผู้ชาย มาเลยมาเลยน้อง มาออกมา อืม อืมไปหาคุณแม่สิคุณแม่รอคุณพ่ออยู่นี่เหรอ ใช่ใช่ใช่ รอคุณพ่ออยู่นี่แหละ อ่ะ อืม ลูกผู้หญิงก็เหมือนกัน อ่ะไม่เอาผู้ชาย เอาคุณพ่อมาดีกว่า อ่ะดูคุณพ่อสิ ว้าวคุณพ่อมาแล้วจ้า ลูกๆรอพ่ออยู่นานไหมเนี่ยดูสิโอ้โหก็ชุดเข้ามานี้ อ่ะ อืม อ่ะ เป็นไงบ้างชุดนี้ อืม ทุกคนน่าจะชอบนะโอ้ก็แปลกดีนะอือหือ ชอบเลยอัปเดตครั้งนี้นะไปดูมีสิ มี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 อะไรอ่ะ ไม่มีอ่ะ เอามีก็ ก็ใส่อันนี้ได้ด้วยนะทุกคน มีใส่ไอ ตาน่ากลัว อ่ะไปดูสายตาสิ อ่ะ อะไรเนี่ย อ๋อนี่ไงนี่ นี่ทุกคน เอามีฟันด้วยอ่ะขยับไม่ออก นี่ อ่ะปิดอ่ะปิดปากซะ โอ้โหหน้าแดงเลย แล้วก็ทำให้เหมือนหน้า น่ากลัวก็ได้นี่ไง กดอีกทีนึงก็จะเป็น แบบนี้มันไม่ไม่สวยใช่ไหม เออไปไปนี่ดีกว่า อ่ะไม่มีเหรอ ทำให้หน้าแดงไม่มีเหรอ มีสิ นี่ โอ้ อ่ะมีเหมือนกันจ้า อ่ะเอาสายตาเป็น original อ่ะโอเค อ่ะคุณลุงหายไปไหนเนี่ยโอ้นี่คุณลุงอยู่นี่ อ่ะทุกคนก็ประมาณนี้นะเออเป็นไงบ้างทุกคนชอบอัปเดตครั้งนี้ไหมเออช่องคนอื่นนะเขาเขาทำรีวิวตั้งแต่เช้านู่นพอดีเออเราอย่าเพิ่งมาทำไง นะก็ต้องขอโทษด้วยนะทุกคนเพราะว่าเราอย่าเพิ่งมาทำนะอืมเพราะว่าให้เขาลงก่อนเห็นต่างประเทศเขาก็ทำตั้งแต่เมื่อคืนนู่นเพราะว่าอัปเดตเมื่อคืนนี้แต่เราอย่าเพิ่งจะมาอัปเดตนะอืม ก็ใครยังอัปเดตไม่เป็นก็ต้อง ลบเกมมันเก่าก่อนแล้วก็ไปลดอันใหม่เลยใน Play Store นะอืมแต่อย่าลืมจำ ไอ ดี ของตัวเองด้วยนะนี่ ไอ ดี ของตัวเองอ่านี่ ที่เราได้ลงชื่อ ต้องกรอกชื่อเออสมัครชื่อ เป็นละครของตัวเองอ่ะเออเราต้องจำด้วยนะฝากด้วยถ้าไม่จำนี้จบเลยเราเข้าเราเข้าไว้ละครของเราไอ้ ที่เราสั่งบ้านไว้อ่ะเออมันจะหายนะเดี๋ยวเดี๋ยวบอกล่วงหน้าก่อนถ้าใครอยากอัปเดตแล้วก็ไปลบเกมอันนั้นก็อย่าลืมจำ ไอ ดี ของตัวเองด้วยเวลาใส่ ไอ ดี ของตัวเองอะเวลาเราสั่งบ้าน ไปเนี่ยมันจะไม่หายไปไหนถ้าเราจำ ไอ ดี ของตัวเองไม่ได้เนี่ยจบ จบเลยเพราะว่าเราต้องสั่งบ้านใหม่เพราะว่าเราสั่งบ้านใหม่นี่ไม่ใช่เรื่องง่ายนะก็ยากเหมือนกันใช้เวลานะ อย่าลืมไปจำ ไอ ดี ของตัวเองด้วยนะ ก่อนจะลบเกมนี้ถ้าไม่อย่างนั้นนะจบเลยโอเคขอบคุณมากเลยทุกคนที่รับชมช่องของเรานะถ้ามีอะไรมาใหม่ๆเดี๋ยวเราจะอัปเดตบอกทุกคนทันทีเลยนะขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆเลยกับเกม Sakura School Simulator นี่นะบ๊ายบายเอ็ดมินรักทุกคนนะ